สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลย เห็นด้วย มาเริ่มกันที่ฉันกัน ฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม แล้วมันคืออะไรเนี่ย ปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะอ่าแล้วก็มีกระดิ่งด้วย อย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน อืม มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อืม อร่อยแล้วก็สวยด้วย ฉันชอบมากๆ เค้กสายรุ้งก็นุ่มๆ นี่มันสุดยอดไปเลยอะหยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะ กินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเค มาลองกันเลย ฉันได้ Pop It นะ สามารถเล่นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆ แต่ว่าเป็นเยลลี่ อืม อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ เจ๋งอะสาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหมเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น อยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ขอดิวด้วยนะ โอ้ไม่นะ มันใหญ่เกินไปแล้ว นิโคลช่วยด้วย บริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะ บริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลย ส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศ ใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไง เอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมา เออ แต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆ เออใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน โอ้ไม่นะ ผมทำผมฉันพังหมดแล้ว จูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคหน้าเธอดูตลกจังเลยอะใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด น้ำมันตลกมาก แต่ฉันก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกันบริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆมันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้นมาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆนี่มันอร่อยมากๆฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะกินขนมของเธอสิ เยี่ยมมากฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะจะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน เออใช่นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลยบริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลยฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ อืมลูกกลมๆมีกลิ่นหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้วมันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะฉันชอบเอาไหมนะฉันจะลอง โอ้สาวๆลองจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย เอ้ามันคืออะไรอ่ะ ผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกลับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไปใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วโอ้ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้ยสาวๆพวกเราจะไปไหนเราจะให้มันกับผึ้งเนอะ ครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆและมันก็อยู่นี่เอาละมาดูกัน นิโคลได้นาโชจูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยชิมนะ อืมกลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอนเอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ยเอาล่ะอย่าตะกละนะฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะแพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆขอเพิ่มอีกได้ไหมไม่มีทางหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกันจะไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่ มันอร่อยเกินบรรยาย เออ ส่วนฉันได้อะไรอะ บะหมี่แห้งแข็งๆ ถามจริง จะกินได้ยังไง โอ้ ฉันไม่ชอบมันเลย ไร้รสชาติ แต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาละส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ อืม ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆ นี่เจลลี่ ดูนิโคลสิ เธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้ว เอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสิ นาโชจะทะลุกำแพงเลย เหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอ เรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตเทเบโรนะ อันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่โชคดีเลยอะ แต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆ ฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักหน่อยสิบริตนี่ บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยง น้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ
Oh.
โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน อืม ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้ว เอาล่ะนิโคลต่อได้ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้ แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะ มันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่ อร่อยจังเลย เป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้ว แต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะโทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ้ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา จูลี่ได้แครกเกอร์ ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะมาเริ่มกันที่บริตนี่ โอ้เย้เยลลี่ลูกตา เจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะนั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เอาใช่อร่อยมากๆข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วยแต่จูลี่ตาเธอแล้วฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลองมันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้วเออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดามันเป็นสีรุ้งด้วยสวยจังเลย อืม และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยายฉันชอบจังเลยอ่ะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้ อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะขอให้โชคดีนะฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกันโอ้ไม่นะเราเสียเวลาเปล่าเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยละ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย ไอโฟนใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ ไอโฟนจากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น ไอโฟน จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก โอ้จริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที ไอโฟน ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมาเออ นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าว อร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจัง ฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อน ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โห ในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วย สุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าว มันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทาง กินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลย อะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะ มันคืออะไรเนี่ย ไข่ดิบเหรอ เธอเชื่อจริงๆ มันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหมฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิ ได้เวลาแกล้งแล้ว โอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำแล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าว ข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ อยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้ว ฉันมีความสุข เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติร้อยเท่า อืมเจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย ว้าว เธอต้องการกุญแจเพื่อเปิดตู้เซฟนะมาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวฉันชอบขนมมากๆมาร์ชเมลโล่ โอ้แบ่งให้พวกเราด้วยสินะ อะไรเออไม่มีทางเธอมีตู้เซฟของตัวเองนะ อืมอร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆฉันไม่ให้แล้ว เออก็ได้แล้วข้าวกุญแจมาขอบคุณยายตะกะขอให้ฉันโชคดีนะ Oh my god. โอ้แม่จ๋าน้ำแก้วนี้ดูชั่วร้ายมากเลยน่าสงสารนะ ก็ได้ฉันต้องกล้าหาญ แต่จริงๆมันก็ไม่เลวนะ โอ้ไม่นะฉันรู้สึกขมๆอยู่ในคอ เผ็ดมากๆเลยฉันก็เลิกไม่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ได้เวลาปิ้งมัชเมลโล่ แบบนี้น่ะต้องอร่อยมากแน่นอน ขอบคุณนะไมค์ และทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืมอร่อยจังเลยนิโคลเราต้องช่วยไหมนะ เอากุญแจมาให้ฉัน เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหเป็นหมวกที่สวยแล้วก็ดูลึกลับจังเลยอะ อะไรกันเนี่ยฉันจับโดนอะไรสักอย่าง มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ไม่มันคือน้ำใครก็ได้ปิดก๊อกน้ำที โอ้เปียกหมดเลยอะ โอ้จริงด้วยหมวกอันนี้สามารถช่วยไหมดับไฟได้ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ใช่รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบใจนะบริตนี่ ส่วนฉันก็ได้กินเต็มเต็มคำเจ๋งอะเหลืออีกไม้หนึ่งแล้ว อะไรอะ เธอนี่ตะกะจริงๆเลยนะน่าจะช่วยเพื่อนเธอปล่อยให้ฉันลุกเป็นไฟอะ
Oh.
ว้าวตู้เซฟสุดเจ๋ง ขอฉันเปิดเป็นคนแรกได้ไหม ขอบคุณนะเพื่อนๆอยากรู้จังว่าครั้งนี้ฉันจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน เอาไหมนะ มันคือหัวหอมเหม็นๆนะห่วยแตก โอ้ยออกไปเลยบริตนี่ ให้ตาย มันเหม็นมากๆ ฉันจะไม่กินมัน ไม่มีทางเพื่อน เธอต้องกิน ไม่เอาอะเธอต้องทำตามกฎนะ ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เอามานี่เลย
Ew.
เออน่าขยะแขยงอะนี่มันแย่มากๆใช่แล้ว แค่ดูก็จะอ้วก ดูเหมือนว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะหัวหอม น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรเธอยังสวยอยู่นะบริตนี่ โอ้หยุดเลยเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว สบายมากไม้กำลังจัดการ ว้าว ฉันได้ช็อกโกแลตที่ฉันชอบ ต้องอย่างนี้สิโชคดี ถามจริง อะไร เธอจะไม่แบ่งให้ฉันสักชิ้นเลยเหรอ ด้วยความเต็มใจ นี่ไหม อะไร เธอจะแบ่งให้ฉันสักชิ้นได้ไหมอะ เออ นี่ไงไม้ฉันรออยู่ ฉันก็ด้วยอย่าลืมนะ
No.
หยุดเลยสาวๆ นี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันกินมันเอง ใช่แล้วมันอร่อยมากๆ นี่มันเจ๋งไปเลย นิโคลแล้วรออะไรอยู่ล่ะ เปิดตู้เซฟได้แล้ว ก็ได้ก็ได้มาดูกัน เออปืนบลัสเตอร์ เราต้องทำกับมันเนี่ย มีสัญลักษณ์แปลกๆตรงนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรอะ มันกลายเป็นหัวหอมสองอัน ทำยังไงเนี่ยนิโคล เออฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นเอามาให้ฉันเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว มาลองยิงใส่ช็อกโกแลตกัน โอ้ใช่ มันได้ผล ฉันต้องการมากกว่านี้ ว้าวเจ๋งไปเลยอะ เห็นด้วย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้ว มันมีเยอะมาก ไม่ล่ะนิโคอย่าแม้แต่จะฝัน ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อะไร อย่านะ ฮะเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ฉันและก็ฉันอีกคน ไม่เข้าใจเลยทำไมอะ สาวๆ จัดการหัวหอมเลยนะ เพราะเธอต้องกินมัน แล้วเข้าแล้วเข้ากินเลย อ๋อก็ได้ เป็นไงล่ะ ไอเดียเจ๋งไปเลยใช่ไหม บริตนี่เธอเก่งมาก ตีมือกันหน่อย มาเป่ายิงฉุบกันไหม เป่ายิงฉุบ โอ้เย่ฉันชนะ ฉันได้เปิดตู้เซฟเป็นคนแรก มาดูกัน ขอให้เป็นของอร่อยนะ โอ้โห ไอศครีม น่ากินมาก อืม นี่มันอร่อยจังเลยอะ เธอโชคดีจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ในตอนที่พวกเขาไม่มอง มาเปิดตู้เซฟของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมันคืออะไร
What?
มันคืออาหารแมว กลิ่นก็เหม็นมากด้วย เอ๊ะน่าขยะแขยงแต่ฉันก็ต้องลองสินะ ฝันร้ายชัดๆนี่มันแย่มากเลย ฉันอยากล้างลิ้นนะ นี่ไหม ตาเธอแล้ว แน่นอนฉันอยากเปิดมาดูกันโอ้โหมันคืออะไรเนี่ย มันคือปากกาสามมิติเหรอ มีเวทมนต์ด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกันดีกว่า และฉันก็จะวาดไอศครีม มันต้องเจ๋งแน่นอนแล้วก็สุดยอดด้วย เอาล่ะมาวาดกัน โครงร่างพร้อมแล้วทีนี้ก็มาเพิ่มสีสันสดใสเพื่อเพิ่มความน่ารักกัน เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะดูนี่สิโอ้โหมันกลายเป็นของจริงไม่อยากจะเชื่อ ไม่ไม่แบ่งหรอกนิโคล ให้ตายฉันไม่อยากกินอาหารแมวเลย เดี๋ยวก่อนนะฉันมีไอเดียแล้ว เอาปากกามาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะวาดรูปแมวที่น่ารักที่สุดอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็วาดโครงร่าง ดูนี่สิมันเจ๋งแค่ไหน และจากนั้นก็ลงสี เอาล่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว โอ้น่ารักจังเลยอะ ใช่แล้วมันได้ผล สวัสดีเจ้าตัวน้อยกินให้หมดเลยนะ อาหารเป็นของแกแล้ว กินไวๆจะได้โตเร็วๆโอ้อะไรกันเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้มันน่ารักจังเลยอะเออ เดี๋ยวก่อน คนจะเป็นคนแรกก็คือฉันเอง โอ้โหฉันได้ซูชิมันทำมาจากเยลลี่ด้วย เจ๋งอะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ตั้งสติก่อนสิเพื่อนมันคือซูชิของฉันนะ เอาล่ะฉันก็มีตะเกียบด้วย แต่ว่าฉันไม่รู้มันต้องใช้งานยังไง เป็นไงเป็นไง ใช่แล้วสำเร็จ มันน่ากินมาก
What?
ให้ตายอะไรกันเนี่ย ไม่ใจเย็นๆนะเอาตะเกียบมาให้ฉัน เธอจะสอนฉันเหรอ ก็ใช่ แค่ใช้ตะเกียบคีบซูชิขึ้นมา แค่นี้ก็ได้แล้ว อ้าปากสิ ว้าวขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเยลลี่ด้วย ช่วยป้อนฉันอีกได้ไหม โอ้ก็ได้ก็ได้ เอาไปสิแล้วฉันก็เคี้ยว โอ้ยมันเจ็บนะ เปิดตู้เซฟของเธอได้แล้ว ได้เลย ในนี้ต้องมีของอร่อยแน่นอน มาดูกัน แม่จ๋า มันคือหนอนนะอ้าว เธอเจ็บไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมันจริงๆนะ ฉันไม่อยากกินเลย
Nuh-uh.
เร็วเข้าเธอทำได้ โอ้ย ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน ฉันกลัว มันน่าขยะแขยง มันขยับได้ด้วย ต้องคิดถึงอะไรดีๆเข้าไว้ ฉันรู้สึกจะอ้วกแทน นี่มันฝันร้ายชัดๆน่าขยะแขยง ฉันกินแล้ว พอกันที ฉันกินไม่ไหวแล้ว แค่นี้ยังไม่ได้นะบริดดี้ต้องกิน ไม่จริงอะเอาล่ะ แต่ว่ากินด้วยตะเกียบคงใช้เวลานานแย่ ใช้มือเลยแล้วกัน นี่มันสยองมาก เธอกินมันจริงๆอะ เออใช่แล้วน่าขยะแขยง พอกันที ฉันกินหมดแล้ว ฉันทำได้ เอาล่ะนิโคลตาเธอ เอาล่ะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้โห มันคือประตูมิติ มันโดดแล้วเข้าไป อะไรกัน เรากลับมาแล้ว ฉันจะไม่เปิดมาอีกตลอดชีวิต